วันนี้นะคะน้องแพตตี้จะมาเป็นนางแบบให้มามีถักผมนั่นเอง นี่วันนี้ได้อีกทรง เฮ้ยเมื่อวานลืมถ่ายวิดีโอให้ดูอ่ะ สวยมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวถักให้ดูใหม่ละกัน ทรงเมื่อวานไม่รู้เพื่อนๆเห็นรูปกันยัง นี่อันนี้หัดถักตาม YouTube แบบว่าป้ายมาข้างหน้า นี่แล้วก็ แล้วก็ด้านนี้ เห็นเปล่า มันจะเป็นแบบว่าไล่ๆไล่ๆลงมา งามปะล่ะแพตตี้มันงามอยู่แล้วเนี่ย <laughs> หนูสวยเปล่าหนูสวยไหมคะ เย่เย่ เดี๋ยวแต่งตัวแล้วถ่ายรูปให้ดูนะคะ บ๊ายบาย ไหนจุ๊บจุ๊บดิจุ๊บจุ๊บ <laughs> เย้